เรากำลังอยู่ในยุคที่คนฆ่ากันง่าย อยู่ในยุคที่คน กำลังขาดความยับยั้งชั่งใจ คน ไม่มีเมตตาต่อกัน คนให้อภัยกันไม่ได้ กระทบกระทั่งนิดหน่อยก็ เอาเป็นเอาตาย โดนกระทบกระทั่งนิดหน่อยก็ฆ่ากันง่าย บางรายก็อำมหิต โหดเหี้ยม อย่างคดีที่ หนุ่มสาววัยรุ่นเนี่ยที่ฆ่ากัน หนุ่มฆ่าสาว ที่เป็นแฟนตนเนี่ยตัดมือ ตัดอวัยวะ ก็เป็นอะไรที่ ถือว่า โหดร้ายมากนะมีผลกระทบต่อจิตใจ ของคนฟัง เยอะมากข่าวข่าวพวกเนี้ย ผู้ชายไปง้อผู้หญิง ผู้หญิงไม่คืนดีด้วยก็ ทำร้าย ยิงทิ้งบ้าง ฆ่ากันบ้าง ข่าวทะเลาะกันทำร้ายกันบนท้องถนน ถึงกับฆ่ากัน มีเรื่องราว กันก็ไม่ค่อยคุยกันด้วย ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุผล ใช้วิธีการที่รุนแรง เอะอะอะไรก็ฆ่ากันอย่างเดียว ทำร้ายกันอย่างเดียว เราอยู่ในยุคที่ มันมีความไม่ปลอดภัยในชีวิต แล้วก็ทรัพย์สิน ทุกคนกำลัง โดนบีบคั้น ทั้งทางร่างกายทางจิตใจ ทางการทำมาหากิน ทำมาหากินก็ยาก แล้วก็ เราอยู่ในยุคที่ มันมีแต่สิ่งยั่วยุ มีสื่อ ที่ ไม่สร้างสรรค์สังคม มีสื่อยั่วยุให้เกิดแต่ โลภะโทสะโมหะ คนทุกวันนี้ก็ ส่วนน้อยที่มาสนใจศึกษา มาฟัง ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาสนใจปฏิบัติธรรม มาสร้างสติสร้างปัญญา สร้างความรู้เนื้อรู้ตัว รู้กายรู้ใจ สร้างตัว พิจารณา ตัวโยนิโสมนสิการ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับกามสุข รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เราก็จะเสพแต่สื่อที่ มันทำให้จิตใจเร่าร้อน มันเป็นสื่อยั่วยุทำให้เกิดแต่ความเศร้าหมองทางจิตใจ เกิดความอยาก เกิดความชอบใจ ไม่ชอบใจ เกิดความยึดมั่นถือมั่น จนจิตใจมันจมดิ่ง มันยิ่งยึดมากเท่าไหร่ บางทีมันก็จะยิ่งดิ่ง ยิ่งยึดมากเนี่ย พอ เวลามันผิดหวังมากเนี่ย อารมณ์มันจะรุนแรงมาก บางคนเนี่ยพอผิดหวังไม่สมหวัง จมอยู่กับอารมณ์นั้นเนี่ยจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า ฆ่าตัวตาย เราอยู่ในยุคที่ถ้ามันยึดมั่นมากเนี่ย มันสามารถทำชั่วได้มาก สามารถก่อกรรมทำเข็ญได้มาก เพราะว่า เราไม่ได้มาสร้างตัวสติตัวปัญญา ตัวพิจารณา เราไม่เราไม่ได้หมั่นมาฟังธรรม ไม่ได้หมั่นมาฟังธรรมะคำสอน เนี่ยประโยชน์ของธรรมะคำสอนเนี่ย มันจะเป็นตัวกุศลที่สร้างภูมิคุ้มกันให้จิตใจ มันจะเป็นตัวดึงสติดึงปัญญาเวลาเกิดอารมณ์ มันจะเป็นตัวที่ทำให้เรามีความยับยั้งชั่งใจ มีตัวพิจารณา เนี่ยตัวพิจารณามันไม่มี ในการกระทำต่างๆ ในการ พูดต่างๆ ถ้ามันน้อยหรือไม่มันไม่มีกำลัง เพราะมันขาดสติปัญญา จะทำอะไรเราไม่พิจารณาให้ดี จะคิดจะพูดจะทำ เนี่ยจะฆ่าคนก็ฆ่าไม่ได้คิดถึงว่า มันมันจะเดือดร้อนอย่างไร ไม่ไม่กลัวบาปบุญคุณโทษ คือมันไม่มีตัวความรู้สึกกลัวบาปบุญคุณโทษผุดขึ้นมาในจิตใจเลย แสดงว่า ไม่เคยฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ไม่เคยไม่เคยสดับฟัง เรื่องฟังเนี่ยสำคัญมากเลย คนที่ไม่เคยสดับ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฟังน้อย ฟังน้อย ฟังไม่เข้าใจ ฟัง ความรู้สติปัญญากำลังมันไม่มี พอมันเกิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันเรียกใช้งานไม่ได้ ตัวพวกเนี้ย ตัวสำนึกบาปบุญคุณโทษ ตัวพิจารณา ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ อะไรพวกนี้มันไม่ขึ้นมาในจิตใจ มันก็เลยทำชั่วได้ง่าย พลาดพลั้งไปทำชั่วได้ง่าย อย่างทุกวันนี้เราก็จะดูได้ว่า ใครที่ไม่มีตัวพิจารณาตัว ตัวโยนิโสอย่างเงี้ยว่าเป็นตัวโยนิโสมนสิการพิจารณาต่างๆ จิตมันก็จะเกิดอกุศลได้ง่าย เวลามันเกิดโลภโกรธหลงมันก็พาไปสุพาไปทำบาปได้ง่าย เพราะมันไม่มีตัว ตัวรู้เนื้อรู้ตัว มันไม่รู้กายรู้ใจตัวเอง มันไม่กลับมาดูที่กายที่ใจตัวเอง มันมันเพ่งแต่ภายนอกมากเกินไป เราไม่สร้างตัวนี้ เรารู้ทันสื่อภายนอกทางโลกอะไรต่างๆ ความเจริญรุ่งเรือง แต่เราไม่ได้เข้าถึง กายใจ ไม่ได้รู้กายรู้ใจ ไม่ได้มา ศึกษากายใจตนเอง เรา อยู่ในยุคที่ คนกำลังใช้อารมณ์ ใช้สัญชาตญาณ ไม่ใช้ธรรมะ ไม่ฟังธรรมะ ไม่ฟังสิ่งที่มันจะทำให้ถ่ายถอนกิเลสได้เนี่ย เราจึงจำเป็นที่จะต้องสำรวมระวัง สำรวมระวังความคิดของเรา ถ้าถ้าคิดชั่วก็ต้องรู้ให้ทัน ต้องต้องตั้งสติให้ดีเนี่ยถ้ามันถ้ามันเกิดความคิดชั่วเนี่ยต้องยับยั้งให้อยู่ แล้วก็การกระทำสำรวมการกระทำให้ดี การกระทำอะไรที่มันจะเป็นเหตุให้ นะเกิดความเดือดร้อน เป็นเหตุให้ เกิดความหายนะที่มันไม่ดีทั้งวาจาทั้ง การกระทำทางกายก็ต้องสำรวมระวัง แล้วก็เรื่องของจิตใจ จิตใจก็ต้อง พยายามรู้ตัวรู้ความคิดรู้อารมณ์ตัวเอง แล้วก็หมั่นพิจารณา โทษของอารมณ์โทษของความคิดที่มันไม่ดีบ่อยๆก็คือทำความรู้ตัวอยู่บ่อยๆ แล้วทำจิตใจให้มันดีให้มันมีเมตตาต่อกันหน่อย ให้มันอภัยง่าย โกรธได้ไม่ว่าแต่ก็ต้องให้มันมีตัวยับยั้งชั่งใจตัวยั้งคิดตัวพิจารณาให้มันผุดขึ้นมาในจิตใจบ้าง ให้มัน มีตัวพิจารณาถึงโทษ ของสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำบ้างให้มันผุดขึ้นมาในจิตใจสั่งสมตรงนี้บ้าง ตัวโยนิโสตัวตัวสติตัวปัญญาพวกนี้ให้มันผุดขึ้นมาในจิตใจเราบ้างให้มันมาคอยเตือนสติเราบ้าง ไม่ใช่พอโกรธก็โกรธซะเต็มที่เลย พอโลภก็โลภเต็มที่พอหลงก็หลงเต็มที่อย่างนี้ก็ตายอยู่ อยู่ในสังคมที่ ถ้ามีคนอย่างนี้เยอะเนี่ยตายต่อไปก็ ฆ่ากันแบบเป็นผักเป็นปลาอย่างนี้ก็ เนี่ยคนไม่มีเมื่อศีลธรรม ไม่กลับมาโลกาวินาศอย่างที่ท่านพุทธทาส กล่าวไว้เนี่ย